สิบ ร้านที่โคตรถูกและดีที่สุดของคำว่าบริการ no sponsor แน่นอนซื้อเองใช้เอง save เงินเป็นหมื่นได้ ราคาเริ่มตั้งแต่หลักร้อย คือถูกมาก หนึ่งกล่องแถมอีกหนึ่งกล่องกราบให้ไปซื้อร้านนี้จริงๆ แว่นต้องร้านนี้ ยาต้องร้านนี้ ขนมต้องร้านนี้ ร้านอาหารราคาถูกต้องร้านนี้ สวัสดีค่ะ Cherrychu Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เชอรี่ขอมาแบบรีวิวจากใจจริงๆ เป็น สิบ ร้านที่สุดของถูกและดีที่เชอรี่ค้นพบเองในช่วงโควิดเลย เอาจริงๆอ่ะค้นพบมาจะได้หนึ่งปีแล้วนะ บางคนคือกินมาแบบ หัวฉัน ขอทาปากแป๊บนึงนะทุกคน นี่ถ้าลิปที่ใช้ก็คือ Dior อันนี้นะคะ สี่หกสี่หนึ่ง อันนี้ต้องบอกเลยว่า no spon ทั้งหมดเลย แล้วก็วันนี้ได้เลิกที่เชอรี่มีทุกอย่างครบแล้วเชอรี่ก็จะไม่อยู่ไทยแล้ว เลยอยากมารีวิวให้กับทุกคนได้ไปใช้บริการกัน เพราะว่าอย่างหลายคนนะเชอรี่รู้สึกแบบเห็นใจเขามากเลยอะเขาดูแลแบบดีมาก แต่ไม่มีคนเข้าร้านเลย แต่ว่าราคาทำให้เชอรี่ save เงินไปได้เป็นหลักหมื่นอะเพราะฉะนั้นวันนี้เชอรี่จะมาบอกเลยทุกบริการ อยากให้ทุกคนไปอุดหนุนร้านเขา เพราะว่าคือบางร้านอะคนซื้อน้อยมาก แต่ว่าบริการดีมากอะเพราะฉะนั้นวันนี้เชอรี่จะบอกทุกอย่างเลยว่าที่สุดของแต่ละร้านเนี่ยคือที่ไหนมาดูกันค่ะ ร้านแรกเลยที่อยากจะรีวิวคือร้านอาหารที่เชอรี่สั่งประจำแล้วก็เฮ้ยเขาเดินมาส่งเลยเพราะเชอรี่อยู่ใกล้เขาคือ เย็นตาโฟยกล้อ มีอาหารทุกประเภทเลยเดี๋ยวเชอรี่จะแปะเมนูรูปให้นะคะ แล้วก็มีหลายสาขาที่ปิดไปแล้ว แต่มีสาขาที่จุฬาที่สามย่านเนี่ยยังไม่ที่ไม่ใช่สามย่านเออที่สามย่านที่สวนหลวงสแควร์ยังไม่ปิดเจ้าของร้านเนี่ยดูแลทุกอย่างสะอาดมาก แล้วก็ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สี่สิบห้าสิบ บาท คือเขาบอกว่าเงินรายได้ที่เข้ามาหายแบบหายไปเป็นหลักแสนเลย แต่ว่าเขาก็ต้องเปิดเพราะว่าก็ยังมีลูกค้าอยู่แล้วเขาก็ใส่ใจคุณภาพจริงๆ เขาไม่สามารถทิ้งลูกค้าได้ อันเนี้ยเชอรี่แนะนำเลยแล้วอร่อยมาก เย็นตาโฟไม่เคยกินร้านไหนที่อร่อยเท่านี้มาก่อน ถ้านึกถึงเย็นตาโฟ เย็นตาโฟยกล้อนะคะ ต่อมาคือยังอยู่เรื่องของกินนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับมะม่วงยำมะม่วงเนี่ยคือเชอรี่จะกินแต่ร้านนี้คือ Seed and Sound มีสาขาที่ตลาดละลายซับแล้วก็มีสาขาพารากอนด้วย ราคาเริ่มตั้งแต่ ห้าสิบ บาทเป็นต้นไปนะคะเชอรี่สั่งในโรบินฮูดหรือว่า ไลน์ แมน เนี่ยทุกครั้งที่เชอรี่สั่งอ่ะเขาจะแถมให้เชอรี่สองอันนะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทุกคนสั่งแล้วทุกคนจะได้ของแถมนะ แต่ว่าเขาดูแลแบบเอาใจใส่มาก ไม่รู้จะทำจะช่วยเขายังไงดีอะแต่ว่าเชอรี่อยากมารีวิวให้ทุกคนอ่ะลองไปซื้อร้านเขานะ แล้วเขาก็จะแบบมีโน้ตมาให้ว่ากินให้อร่อยนะคะ รอบนี้แถมให้หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ เพราะว่าเหลือสองกล่องสุดท้าย แล้ววันไหนที่แบบมีมะม่วงอร่อยๆมาเขาจะโทรมาบอกเชอรี่เลย ก็ไปหาซื้อได้ แล้วก็บอกมาจากเชอรี่บ้างนะ เพราะว่าเชอรี่อะสั่งแต่ร้านเขาเลยอะมียำมะม่วง มีมะม่วงทุกรูปแบบ มีมะม่วงแก้วขมุขมิ้น คือมีทุกมะม่วง แล้วเป็นมะม่วงที่แบบคัดพันธุ์และสะอาดมากๆร้านหนึ่งเลยนะคะ ใครอยากกินของอร่อยแต่กลัวอ้วนต้องร้านนี้เลย คือนี่ค่ะ เอาจริงๆป้าจำชื่อร้านเขาไม่ได้สักที คือ Vegan Brownie จะจำแต่แบบ vegan vegan เป็นแบบขนมวีแกน คือราคาถูกมาก ถ้าเริ่มต้นเชอรี่จำราคาเริ่มต้นไม่ได้แต่ถูกมากๆ แล้วก็ แคลต่ำคือสมมติว่ากินบราวนี่อยากกินแบบอร่อยสุดๆแต่ไม่อ้วนเนี่ยคือร้านนี้เลยมันจะเป็นแบบ เนี่ยบราวนี่แบบเนี้ยคือเขาเขียนโน้ตมาให้ด้วยว่าสวัสดีค่ะคุณเชอรี่ร้านขอส่งของเป็น Healthy Donut Set แล้วก็ Vegan Brownie มาให้นะคะเนี่ยมีทั้งหมดสี่รสคือเขาเขียนโน้ตน่ารักมากแล้วดูใครอยากกินโดนัทที่อร่อยโคตรโคตรแคลต่ำๆแล้วแบบอร่อยโดยที่ไม่ต้องกลัวอ้วนอ่ะ นี่คือหอมมากแล้วดูดิ มันคือแบบที่สุดแล้วแล้วเขาใส่ใจมาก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 เลยนะคะสำหรับคนที่เป็นวีแกนก็สั่งร้านนี้ได้อ่ะเชอรี่กินให้ดูเลยให้ดูเนื้อบราวนี่ดิ คือแบบเจ้าของโคตรน่ารักแล้วแบบใส่ใจมากๆขนาดเชอรี่สั่งใช่ปะเขายังมาถามทักมาหาเชอรี่ตลอดว่าแบบเออเป็นยังไงอะไรยังไง ต่อไปร้านนี้คือที่สุดถ้าใครจะตัดแว่นจะวัดสายตาจะซื้อคอนแทคเลนส์กราบให้ไปซื้อร้านนี้จริงๆเป็นร้านแว่นที่อโศกคือแถวนั้นคือ dead มากๆ dead คือไม่มีคนเข้าอะไรแถวนั้นเลยเพราะว่ามันตายเพราะโควิดแต่เชอรี่เข้าไปร้านคุณลุงคนนี้เหมือนเขาแบบยังรักรักลูกค้าเขาอยู่อะเชอรี่เข้าไปใช่ปะเขาแบบอย่างเงี้ยเลยอะแบบน่ารักมากเอาจริงป้าปกติเชอรี่ตัดแว่นอะราคา สองหมื่น สามหมื่น up ตลอดแต่เชอรี่ตัดกับเขาราคาเท่าไหร่รู้ป่ะแล้วเขาลดให้สุดๆ ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทเขาใช้เลนส์คุณภาพที่ดีที่สุดคือเทียบเท่ากับเลนส์ราคาเป็นหมื่นของเชอรี่อะจริงๆนี่เชอรี่ให้ดูเลยว่านี่คือแว่นของเชอรี่เลนส์อันเนี้ยคือดีมากแล้วเป็นเลนส์ที่เชอรี่สั้นประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อย แปดร้อย ดูดิเขาทำได้บางขนาดเนี้ยทุกคนแล้วพอเวลาจะวัดแว่นใช่ปะปกติพอเราใส่แว่นอย่างเงี้ยมันชอบเบี้ยวเขาจะวัดให้มันสมมาตรกับหน้าของเราแว่นแต่ละอันอะสมมติใส่กับเชอรี่กับใส่กับเพื่อนอะเพื่อนอาจจะใส่แล้วเบี้ยวแต่เชอรี่จะใส่แล้วตรงอยู่ที่ใต้เอ่อ บี ที เอส อโศกนะคะตรงข้ามกับ Terminal ยี่สิบเอ็ด เลยอยากตัดแว่นอยากซื้อคอนแทคเลนส์อยากอะไรเกี่ยวกับตาทั้งหมดอะคือที่นี่เลยคือเชอรี่ save เงินไปเป็นหมื่นๆเพราะเขาเลยนะคะคุณลุงพิลม ต่อมาคือร้านตัดผมร้านตัดผมราคาถูกและดีดีจริงๆนะคะคือร้านพี่ใจ เชอรี่จะเรียกว่าร้านพี่ใจนะคะอยู่ตรง A แบกหัวหมากอันนี้คือราคาดีมากแล้วพี่ใจอ่ะเขาจะตัดละเอียดมากตัดแบบคือวัดทุกตรงแล้วมันเท่ากันพอตัดออกมาคือทรงเป๊ะที่สุดแล้วแล้วก็ราคาดีที่สุดก็แนะนำเลยนะคะร้านพี่ใจตรง A แบกหัวหมากนะคะถ้าไม่รู้จักคือ เชอรี่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเดี๋ยวเชอรี่แปะข้อมูลไว้ให้แล้วกันตอนนี้ยังไม่ได้หามาแต่ว่าเป็นร้านพี่ใจคือย้อมผมทำทุกอย่างใช้ทุกอย่างคุณภาพดีแบบดีที่สุดแล้วนะคะเชอรี่ชอบจริงๆต่อมาคือร้านเสื้อผ้าค่ะที่เชอรี่ชอบมากแล้วคิดว่ามันใส่ได้สไตล์ทุกวันแล้วก็เป็นราคาที่จับต้องได้จริงๆคือ pleasant dot closet ซื้อใน ไอ จี ได้เลยนะคะเป็นร้านราคาที่ถูกมากๆแล้วก็คุณภาพเกินราคาจริงๆหลายคนซื้อแล้วแบบ happy มากๆกับร้านนี้นะคะคือสมัยเนี้ยซื้อให้มันแบบดูดีดูราคาแพงแต่ว่าราคาแบบหลักร้อยต้นๆอย่างเงี้ยร้านนี้เลยนะคะ pleasant dot closet ร้านนี้เลยเดี๋ยวใช้แปะ ไอ จี ไว้ให้ต่อมาคือ อาหารผิวค่ะ ต้องกอรี่เท่านั้น เชอรี่หลายคนบอกว่าเข้าคลินิกราคาเป็นหมื่นสุดท้ายมาตายหลังที่กอรี่ คือไม่พูดไม่ได้จริงๆนะ ไม่ได้ขายของแต่มันคือจริงๆ คือถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบไม่มีงบที่จะไปคลินิกแพงๆอะไรเงี้ย อันนี้คือเทียบเท่าเลยจริงๆนะทุกคน ถ้าอยากผิวดีเร่งด่วน อยากผิวใสเร่งด่วนให้ดูแบบแลดูขาวขึ้นอะคอลลาเจนไม่ได้ช่วยให้ขาวนะ แต่มันทำให้ดูแบบผิวมันฟู มันดูใสขึ้น มันก็เลยแลดูขาวขึ้น ด้วยตัวนี้เลย ใครกินคอลลาเจนมาราคาหลักพัน หรือว่าทำคอร์สราคาหลักหมื่นมา มาตายรังที่อาหารผิวตัวนี้ ตัวนี้แค่ สี่ร้อยยี่สิบ ตัวนี้แค่ สามร้อยเก้าสิบ ตัวนี้เป็นมะเขือเทศอัดเม็ดเหมือนการกินมะเขือเทศแบบหนึ่งแคปเท่ามะเขือเทศ สามสิบสี่ ผล แล้วก็ไปแก้ปัญหาผิวจริงๆ เดี๋ยวเชอรี่ให้ดูว่าแบบ before เป็นยังไง แล้วปัจจุบันคือเนี่ย ผิวเชอรี่ดีขึ้นมากจริงๆ แล้วก็รอยแผลเป็นให้หน้าเห็นปะ มันหายมันจางอะงงอะเชอรี่จะกินควบคู่กับโกโก้ แล้วก็ดีท็อกของกอรี่นะคะดีท็อกตัวนี้เลย ถ้าอยากพุงยุบไวๆกินโปรไบโอติกตัวนี้เลยพุงยุบเลยทุกคนหนึ่งคือรู้เรื่องเป็นโปรไบโอติกนะคะ แล้วก็กินเสริมกับพรีไบโอติกตัวนี้เลย คือเป็นโกโก้ที่อร่อยแบบขั้นเทพแต่แค่ หกสิบ แคล แล้วก็ช่วยเรื่องของหุ่นในระยะยาวด้วยนะคะ ต่อมาคือประกันโควิด ประกันเป็นอะไรที่แบบประเทศไทยเราอะจะไม่ค่อยให้ educate เรื่องของประกัน เพราะว่าประกันคือการแบบกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งไม่มีใครให้ความสนใจจนกระทั่งถึงเวลาเข้าโรงพยาบาลแล้วต้องเสียเงินเป็นล้านอะวิธีการหาประกันของเชอรี่คือเชอรี่หาออนไลน์เลยด้วย Rabbit Care ให้ search ใน Google ว่า Rabbit Care เดี๋ยวมันจะขึ้นมา แล้วก็หาประกันที่เหมาะกับเราที่สุดทุกประกันในประเทศไทยเนี่ยจะผูกกับแอปพลิเคชันนี้หรือว่าเว็บไซต์นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปเปรียบเทียบราคาในเว็บไซต์นี้ทั้งหมด แล้วก็ใช้ Rabbit Care คือจะได้ราคาถูกกว่าการไปซื้อประกันตรงนะคะ ต่อมาร้านขนมที่เชอรี่ซื้อฝากเพื่อนบ่อยที่สุดคือ Whisk and Butter อ่าเป็นขนมเปี๊ยะลาวาที่อาจจะราคาสูงนิดนึงแต่ว่าเอาจริงปะเชอรี่โคตรชอบเลยอะแล้วก็บริการเขาดูแลน่ารักมาก เขาเคยแถมให้เชอรี่แบบสองชิ้นนะเชอรี่แบบอ๋อ อยากกินขนมเปี๊ยะลาวา แล้วแบบฟินไปทั้งอาทิตย์อะต้องร้านนี้เลยค่ะ Whisk and Butter และข้อสุดท้ายอันนี้แบบเป็นข้อสิบเอ็ดนิดนึงก็จะเป็นขอบคุณพยาบาล บุคลากรทางแพทย์ทั่วประเทศเลยนะคะเอาตรงนะ คนที่ทำงานเหล่านี้เขาไม่ได้เงินเดือนที่แบบเยอะขนาดนั้นนะเชอรี่บอกตรงๆ เพราะแม่เชอรี่เป็นพยาบาล เป็นอาชีพที่สละชีวิตเพื่อคนอื่นจริงๆอะเพราะว่าทั้งเวลาการนอนทั้งเวลาการใช้ชีวิตอะตอนเนี้ยคือเป็นศูนย์มากๆอะแต่เขาต้องไปเอาเวลาไปดูแลคนป่วยคนไข้หรือว่าคนที่ติดโควิด ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ แล้วก็เห็นแม่ตัวเองแล้วแบบโอ้ โอ้ยเชอรี่อะพูดแล้วจะร้องไห้ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆ มีอะไรที่สามารถ support ได้เชอรี่อยากจะ support จริงๆ แล้วก็สู้ๆนะคะ แล้วก็ทุกร้านนี้เป็นร้านที่เขาบริการเชอรี่ด้วยใจจริงๆ แล้วก็อยากจะมารีวิวด้วยใจจริงๆ ไม่มีใครบอกให้เชอรี่มาพูด แต่ว่าเชอรี่ขอมาพูดจริงๆ แล้วก็แบบขอบคุณที่บริการด้วยใจ อย่างน้อยก็ทางนี้ก็จะเป็นแบบอีกหนึ่งสื่อที่จะช่วยโปรโมทให้กับเขา โดยที่แบบเชอรี่ไม่เอาเงินสักบาทเดียวจริงๆ ก็อยากมาแชร์กับทุกคนว่าบริการดีๆ แม่ค้าพ่อค้าแบบที่น่ารักอะมันมีอยู่จริงราคาแบบจับต้องได้แล้วก็คุณภาพอะเกินราคามากๆนะคะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้แล้วก็สู้ๆต่อไปนะคะ บาย